นายกเศรษฐาก็ประกาศมาตรการชัดเจน
อืม
ในเรื่องของการแก้หนี้ทั้งระบบนะครับหนี้นอกระบบเนี่ยก็เปิดลงทะเบียนอยู่นะครับและทาง
อืม
ผู้ว่านายอำเภอนะครับผู้กำกับตำรวจก็จะเป็นตัวกลางในการเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยมาพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน
เห็นว่ามาลงทะเบียนกันเยอะเลยนะ
เยอะนะครับก็ร่วมๆหนึ่งแสนคนได้แล้ว
ครับ อืม
นะครับส่วนหนี้ในระบบเนี่ยก็มีหลายกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มที่มีรายได้ประจำกลุ่มที่ค้าขาย
ครับ
รวมถึงกลุ่มที่เป็นเกษตรกร
อืม
กลุ่มที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับซึ่งท่านนายกเศรษฐาก็ประกาศชัดเจนว่าภาครัฐนั้นจะรวมพลังทุกภาคส่วน
อืม
ในการช่วยเหลือแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆนะครับซึ่งหลักๆสำหรับหนี้ในระบบเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม
ครับ อืม
นะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มลูกหนี้ที่มีรายได้ประจำแต่มีภาระหนี้จำนวนมากจนเกินศักยภาพในการชำระคืนหนี้ กลุ่มที่สามคือกลุ่มลูกหนี้ที่มีรายได้ไม่แน่นอนทำให้การชำระคืนหนี้ไม่ต่อเนื่อง และกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียคงค้างเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป
อืม
นะครับบางคนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเดียวบางคนอยู่ในสองกลุ่มสามกลุ่ม
ครับ
ก็มี
อืม
นะครับซึ่งภาครัฐก็จะเดินหน้ามาตรการต่างๆในการช่วยเหลือผู้ที่เป็นลูกหนี้ หลักๆก็คือการลดดอกเบี้ย
อืม
การปรับโครงสร้างหนี้
ครับ
นะครับการผ่อนผันเงื่อนไขบางประการ
หรือว่าการรวมทุกอย่างให้มันอยู่ในหนี้ก้อนเดียวกันเลยอืม
โอ้โหอันนี้ยอดเยี่ยมเลย
อืม
เพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยเรียกว่ามีเวลาหายใจหายคอมากขึ้น
ครับ
ในการผ่อนคืนในการชำระหนี้นะครับและเจ้าหนี้ก็ได้รับเงินคืนตามความเหมาะสมอย่างเป็นธรรมคือเงินต้นต้องได้ครบถ้วน
อืม ครับ
และได้ดอกเบี้ยตามสมควรแก่เหตุ
ไม่ใช่ดอกเบี้ยเวอร์วังเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ใช่
ครับ
อันนั้นก็ต้องมาพูดคุยมาเจรจามาลดเงื่อนไขกันนะครับเพื่อให้อยู่ได้ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเดินหน้าในการช่วยเหลือตามนี้ในแต่ละกลุ่มนะครับตามสถาบันการเงินต่างๆก็เดี๋ยวจะมีมาตรการออกมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ อืม ครับ
เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เป็นหนี้ในแต่ละกลุ่มนะครับรวมถึงกลุ่มที่เป็นข้าราชการด้วยนะครับก็อาจจะมี
อืม
เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
ในส่วนของข้าราชการประจำนะครับออกมาเติมเต็มออกมาช่วยเหลือนะครับเรียกว่าทุกกลุ่มอาชีพนะครับก็เดินหน้าในการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรก็เปิดลงทะเบียนอยู่นะครับในการพักหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นระยะเวลาสามปีนะครับก็ยังสามารถไปลงทะเบียนกันได้
อืม
นะครับส่วนหนี้นอกระบบก็ยังเปิดลงทะเบียนอยู่เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับก็เป็นหลายๆทิศทางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะบางคนต้องยอมรับว่าเป็นหนี้ทั้งในระบบ และเป็นหนี้นอกระบบด้วย
คือบางคนเนี่ยเป็นหนี้ในระบบก่อน
ครับ
แล้วก็ไม่มีเงินไปใช้หนี้
ครับ
สุดท้ายก็ต้องหันไปหาหนี้นอกระบบ
ครับ
เลยเป็นสองระบบเลย
อ่า
รัฐบาลก็เลยจะแก้ทั้งระบบเลยนี่แหละ
ใช่
อืม
ก็มีหลายๆอย่างนะฮะอย่างที่คุณเก่งบอกการรวมหนี้เป็นที่เดียวก็มี
ครับ
คลินิกแก้หนี้นะครับแล้วก็มีเวลาในการผ่อนคืนลดดอกเบี้ยให้สมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวสถาบันการเงินต่างๆที่ท่านไปกู้เงินเดี๋ยวเขาจะมีมาตรการออกมาและแจ้งให้ท่านเข้าไปร่วมโครงการ
อ่า ครับ อืม อืม
ในเรื่องของการแก้หนี้นะครับซึ่งนายกเศรษฐาบอกว่าขอให้ทุกหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเรียกว่าแก้หนี้ทั้งระบบและอยากให้จบในรัฐบาลนี้
ครับ
นะครับคำว่าจบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าภายในรัฐบาลนี้ทุกคนจะไม่มีหนี้เลยนะเพียงแต่ว่ามีวิธีการในการใช้คืนหนี้
อืม เห็นเป็นรูปธรรม
เห็นเป็นรูปธรรมและมีความเหมาะสมมีความชัดเจนและมองเห็นแสงสว่าง
อืม อืม
ว่าจะปลดหนี้ได้สำเร็จเมื่อไหร่
คือที่สำคัญเนี่ย
ลืมตาอ้าปากได้
พอรัฐบาลเขามีแนวทางมาให้แล้วเนี่ย
ครับ
ท่านก็ต้องไม่ไปก่อหนี้เพิ่มด้วยนะ
ใช่ คือภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยช่วยเหลือ
ครับ
ตัวเราเองเราก็ต้องเรียกว่าปรับระบบการใช้จ่ายของตัวเองด้วย